สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรักนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ Happy สงกรานต์ Day กันทุกคนนะคะ วันนี้ได้หยุดพักกันแล้วทุกคนกลับบ้านหรือว่า หยุดพักทำงาน relax นะคะ ใครทำงานอยู่ก็ <laughs> หยุดเถอะ <laughs> ก็ทำเคลียร์ให้เสร็จแล้วก็รีบพักนะคะ เพราะว่าเราต้องชาร์จแบตให้ตัวเราเองบ้าง แล้วก็สงกรานต์คือวันสำคัญ เราต้องกลับไปหาครอบครัวของเราไปหาพ่อแม่ของเรา แล้วก็รดน้ำดำหัวขอพรท่านด้วยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะครูอลิซก็เลยมาทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะบอกคุณว่าความลับที่ผู้ชายต้องการจากผู้หญิงคืออะไรนะคะ What men secretly want in women นะคะ ก็คือ in woman ก็คือผู้ชายเนี่ยอยากจะเป็นความลับเลยเขาอยากต้องการอะไรจากผู้หญิงไงวันนี้มี 6 ข้อค่ะครูอลิซให้ไว้ 6 ข้อนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยครูอลิซเคยทำเรื่อง whatmenwant แล้วนะคะ ก็คือผู้ชายต้องการอะไรมีอยู่ 5 สิ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยววันนี้เรามาเสริมอีกอันนี้เป็น secret นะคะก็คือเป็นความลับที่ผู้ชายต้องการจากผู้หญิง <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่น <laughs> โชว์นี้ก่อน เป็นสีที่ครูอลิซพาไปซื้อเมื่อคลิปก่อนอะคลิปปรับทัศนคติอะค่ะที่สวนอะแล้วตอนเย็นครูอลิซก็พาไปซื้อใช่ไหมเฮ้สีแบบจี๊ดมากค่ะ <laughs> วันนี้สงกรานต์ถึงเราจะชุดไม่สดใส แต่ว่าสีเล็บเราสดใสนะคะ <laughs> ไม่สดใสตรงนี้สดใสตรงอื่นนะคะ เดี๋ยวรองเท้าก็จี๊ดเหมือนกันค่ะ <laughs> สดใสมาก โอเคไหม <laughs> แต่ว่ามันมีนะถ้าเวลาทาสีที่มันสดใสอะมือเขาเรียกว่าผิวเราจะดูดำขึ้น แต่แบบไม่เป็นไรค่ะ ไม่แคร์ <laughs> มือดำขึ้นไม่เป็นไรค่ะ เราก็เอาสีสดใสอะไรเงี้ย แต่บางคนเขาจะมีทาเล็บ แล้วก็เบรกด้วยสีที่เป็นสีน้ำตาลอมม่วง สีเทาอย่างเงี้ย ตัวนั้นอะใส่แล้วจะขับผิวนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลแบบอ่อนๆนูดๆอะสีพวกนั้นจะขับผิวหมดเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ทาสีสดใสเงี้ย สีชมพู สีฟ้า สีเหลือง แบบเปรี้ยวสดใสสดใสเลยอะจะเป็นแบบนี้แหละ มือเราจะดูดำ แต่ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ คนไม่ได้ดูมือเราดูเล็บเรา โอเคไหม <laughs> โอเค เริ่ม ครูอลิซให้ไว้ 6 ข้อนะคะ What men secretly want in women ข้อ 1 นะคะก็คือว่า a woman with her own life เป็นผู้หญิงที่มีชีวิตของตัวเองค่ะ มีชีวิตเป็นของตัวเอง เรานะ เวลาที่มีใครมาจีบเราบางคนนะ ผู้หญิง เวลาผู้ชายมาจีบโอ๊ยแบบไม่เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะ รอข้อความ อยากจะคุยกับเขาทั้งวัน อยากจะเจอหน้าเขา ตัวเองทำอะไรอยู่นี่คือลืมหมดเลย แบบไม่ได้โฟกัสที่ตัวเราละ แบบอยากจะคุยแต่กับเขาอยากจะอยู่กับเขาอยากจะ ให้เขามาหาอะไรแบบนี้อันนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าเราจะติดกับเขาแล้ว เราจะไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว เราจะติดกับชีวิตผู้ชายแล้วค่ะ คอยแต่รอเขา เขาอยากทำอะไรเราทำด้วย ไม่ผู้ชายเนี่ย ความลับที่ผู้ชายอยากจะบอกคุณเลยนะ คือ คุณไปมีชีวิตของตัวเองซะไปมีบ้างนะ เพราะว่าอะไรคะ มันมีเหตุผลที่ผู้ชายชอบผู้หญิงที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง her own life เนี่ยก็คือว่า 1 เขาจะไม่พะวงกับผู้หญิงคนนั้นเลย ไม่ต้องมาคอยห่วง ไม่ต้องมาคอยคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงจะ ต้องรอเขาไหมผู้หญิง อยู่บ้านทำอะไรเขาต้องรีบไปหาไหมมันจะเป็นภาระให้เขามากค่ะ เขาจะหมดงานก็ยุ่งแล้วต้องมากังวลอีก ต้องมาห่วงเราอีก ต้องมาแคร์ความรู้สึกเราอีกว่าเราจะรู้สึกยังไง ยิ่งผู้หญิงที่ติดผู้ชายมากๆ แล้ววีนงอแงเหมือนเด็กเนี่ย ผู้ชายจะ เริ่มจะแบบคิดแล้วนะคะว่าเฮ้ยต่อไปจะไหวไหม เราต้องอย่าเป็นภาระให้ผู้ชายค่ะ เราต้องมีชีวิตของเราเราอยากทำอะไรเราทำเลย เขาไม่ใช่คนที่มาเปลี่ยนชีวิตเราโอเคไหมเราเนี่ยแหละต้องเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเราเอง แล้วถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้ทั้งหมดค่ะ เราก็ยังมีชีวิตของเรา เราแค่มาแชร์ส่วนอีกครึ่งหนึ่งด้วยกัน อันนี้คือ mindset ที่ทุกคนต้องรู้เลยนะว่า ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ ผู้ชายเขาก็มีชีวิตของเขา แต่เราจะมีอีกครึ่งหนึ่งที่มาแชร์กัน โอเคไหมA self-sufficient, secure and confident woman นะคะ ก็คือว่า self sufficient ก็คือพึ่งตัวเองได้ค่ะ เป็นผู้หญิงที่พึ่งตัวเองได้ ไม่ต้องคอยพึ่งแต่ผู้ชาย เราทำอะไรก็ทำได้ บางเรื่องเราอาจจะ ให้ผู้ชายช่วย ขอให้ผู้ชายช่วยถ้าเป็นเรื่องที่แมนๆนะคะอย่างเช่นยกของหนักเนี้ยเราไม่ไหวเราให้ผู้ชายช่วย อันนี้ก็จะดู ดึงความเป็นฮีโร่ของผู้ชายมา แต่ถ้าเป็นเรื่องการหาข้าวกินเอง การเดินทางไปทำงานเอง อันนี้หาเงินเองเราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ค่ะ Secure ก็คือเป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วปลอดภัย Secure woman ก็คือเขาอยู่ด้วยแล้วเขาไม่รู้สึกแบบ ต้องคอยห่วงคอยหึง ไม่สบายใจเลยว่าเธอจะไปสำมะเลเทเมาที่ไหน แต่เขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แบบเขาอยู่แล้วเขาปลอดภัยอ่ะเป็นที่ปลอดภัยให้เขาอ่ะรู้สึก secure มากนะคะ Confident woman ก็คือผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง อันนี้แหละคนที่มั่นใจในตัวเองเขาเรียกว่ามันจะสัมพันธ์กับคนที่มีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ คนที่พึ่งตัวเองได้เนี่ยต้องมากับความมั่นใจ เขาถึงจะมีชีวิต ของตัวเองได้ กล้าที่จะทำนู่นกล้าที่จะทำนี่ไม่ต้องพึ่งผู้ชายหรือไม่ต้องพึ่งคนอื่นจะทำอะไรก็ได้ ผู้ชายจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอิสระ แล้วก็เขาไม่ต้องห่วงมาก บางคนน่ะคิดว่าผู้ชายเนี่ยจะเลือกผู้หญิงที่ งองแง ปกป้องได้ หรือว่า เขาต้องดูแลอะไรเงี้ยผู้ชายจะอยากดูแลผู้หญิงทำไมครูฤทธิ์คะหนูเห็นว่าทำไมเขาถึงไปเลือกผู้หญิงที่ดูอ่อนแอร้องไห้สงสารปกป้องได้ครูฤทธิ์บอกเลยนะคะว่าอันนั้นอ่ะมันไม่ใช่ long term มันเป็นแค่ระยะสั้นที่เขาอาจจะชอบในความน่ารักของเด็กเพราะผู้หญิงเนี่ยที่มีการออดอ้อนเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ไงผู้ชายเขาก็จะหลงใช่ไหมคะแต่ถ้าผู้ชายที่เขาเลือกผู้หญิงเพื่ออนาคตเนี่ยเขาจะเลือกผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ ผู้ชายยิ่งฝรั่งเขาจะเลือกเขาจะดูข้อนี้เลยผู้หญิงคนนี้มั่นใจไหมผู้หญิงคนนี้เป็นอิสระในตัวเองไหมผู้หญิงคนนี้พึ่งพาตัวเองได้ไหมเขาจะเลือกคนนั้นก่อนค่ะนี่แหละ ผู้ชายที่ดีๆที่เขาแบบทำหากินอ่ะเขาจะเลือกแบบนี้โอเคไหม ถ้าคุณคิดว่าอ่ะค่ะ เขาจะเลือกผู้หญิงที่แบบอ่อนแอน่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ยครูฤทธิ์มีเทคนิคค่ะ <laughs> คุณต้องเป็นให้ได้ทั้งสองอย่างโอเคไหมคุณต้องเป็นทางผู้หญิงที่มีความมั่นใจพึ่งพาตัวเองได้แล้วคุณต้องเป็นผู้หญิงที่ในมุมนึงเนี่ยคุณมีความออดอ้อนมีความแบบช่วยหน่อยนะมีความแบบทำให้เขาแบบอยากปกป้องเราสงสารเรานี่แหละคือผู้หญิงที่ ทำได้ทุกอย่างค่ะผู้หญิงที่เลอค่าผู้หญิงที่มีเสน่ห์แพรวๆเขาจะเป็นได้ทุกอย่าง เขาจะดูว่าเมื่อไหร่เขาควรจะเป็นผู้หญิงแบบนี้เมื่อไหร่เขาควรจะเป็นผู้หญิงแบบนี้เมื่อไหร่เขาควรจะอ่อนแอเมื่อไหร่เขาควรที่จะแกร่ง คุณต้องเป็นทั้งสองอย่างให้ได้นะคะนี่คือเทคนิคของครูฤทธิ์ <laughs> ข้อ2ก็คือว่า no first move no first move ก็คือ ผู้หญิงที่ไม่เป็นคนรุกก่อนค่ะ เขาไม่ชอบผู้หญิงที่รุกก่อนริเริ่มก่อนเข้าหาก่อนอันเนี้ยผู้ชายจะอยากจะบอกเป็นความลับที่อยากจะบอกคุณผู้หญิงเลยว่า ขอให้เขาเริ่มก่อนเถอะเพราะมันเป็นสัญชาตญาณของเขามีนะผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงมากเลยชอบคนเนี้ยหุยเป๊กเลยอะชอบมากเลยเอ้ยหน้าตาแบบบุคลิกรูปร่าง ผ่านได้หมดเลยแต่พอผู้ชาย เหมือนคุยด้วยนิดหน่อยไปทักอะเอาละผู้หญิงรุกเลยค่ะ ผู้หญิงทักทุกวันเลยคราวนี้เพราะว่าเหมือนรู้แล้วว่าจีบ ก็แล้วฉันก็ยังว่างอยู่อะคราวนี้ผู้ชายลุกไม่ผู้หญิงรุกเลย ทักทุกวันแทนที่จะให้ผู้ชายทักกลายเป็นผู้หญิงทักก่อนแล้ววันไหนผู้ชายไม่ทักผู้หญิง เอาละทำไมวันนี้ไม่ทักเลยเหรอ ทำอะไรอยู่เหรอเห็นไหม นี่แหละค่ะ ไม่เลยคุณเดินเกมผิดแต่แรก คุณติดกระดุมผิดแต่แรกเลยแต่จริงกระดุมเม็ดแรกที่ครูฤทธิ์อยากให้คุณติดคือการเลือกผู้ชายนะคะ ลองไปดูคลิปในเรื่องการประเมินผู้ชายให้เป็นก่อนนั่นคือคลิปแรกที่คุณต้องดูผู้ชายให้เป็นก่อนดูว่าเขาเนี่ยแมทช์กับเราไหมอนาคตอยู่แบบเขาเรียกว่าเป็นอย่างที่เราต้องการไหม ไม่ใช่ใครก็ได้โอเคไหมไม่ใช่ใครก็ได้นะ นั่นคือคุณจะไม่ติดกระดุมผิดเม็ดแน่นอนหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะต้องเดินเกมให้ถูก เขาเข้าหาเขา move ก่อนเราค่อยตอบไม่ใช่เราไป move เป็นคนทักทุกวันเป็นคนแคร์ทุกวันกินข้าวยัง เป็นห่วงนะอย่าลืม อย่าลืมอยากกินอะไรไหมบอกฉันนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นห่วงไปซะทุกเรื่องเลย อย่าเริ่มก่อนอย่าโทรหาก่อนอย่าทักก่อนโอเคนะคะผู้ชายอยากจะบอกคุณนี่คือความลับมากๆเลยคือถ้าเมื่อไหร่มันเป็นจิตวิทยาเลยถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มก่อนเขาจะหมดความสนใจในตัวคุณไปทันทีเลยค่ะเขาจะไม่สนุกแล้วอะเขาจะไม่ตื่นเต้นไม่รู้แล้วอะว่าเฮ้ย เขาจีบติดไหมเฮ้ยคุณมีใจให้เขาไหมคุณรู้ไหมว่าช่วงเวลาที่ตื่นเต้นและมีความสุขที่สุดคือช่วงเวลาที่จีบกันค่ะ ช่วงเวลาที่จีบกันเนี่ยเป็นช่วงที่ผู้ชายเนี่ยชอบมาก บางคนนะครูฤทธิ์บอกเลยผู้ชายไม่ขอเป็นแฟนเพราะอะไรคะแต่ทำเหมือนจีบคุณทุกวัน มีนะใครที่ถามครูฤทธิ์บ่อยๆมีเยอะมากค่ะถามว่าครูฤทธิ์คะ เขาไม่เห็นขอหนูเป็นแฟนสักทีเลยแต่เขาแบบ โทรหาทักหาหนูทุกวันใส่ใจหนูมากเลยแบบทำเป็นแฟนทำเหมือนแฟนมากแต่ไม่ขอเป็นแฟนอะคืออะไร เพราะว่าความลับของผู้ชายคนนั้นนะถ้าเขาไม่ได้มีใครนะคะถ้าคุณแบบเขามีคุณคนเดียวเนี่ยคุณลองดู ความลับของเขาก็คือว่า เขาอยากอยู่ในช่วงจีบนานๆ เพราะเวลาจีบเนี่ยมันเป็นแบบฮอร์โมนเขาจะหลั่งอ่ะเขาจะตื่นเต้น เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ชอบเราหรือเปล่าและถ้าเราแบบยื้อเกมเก่งๆอ่ะเราแบบเหมือนจะชอบแต่ไม่ชอบเหมือนจะสนใจแต่ไม่สนใจ <laughs> ช่วงนี้ผู้ชายจะทักเช้าทักเย็นเลยค่ะจะแบบว่าหาพาไปกินข้าวนู่นนี่นั่นเยอะมากช่วงนี้เป็นช่วงที่ ผู้ชายบางคนอยากจะคีปช่วงนี้ไว้นานๆเพราะบางคนเขารู้ไงว่าถ้าเป็นแฟนแล้วผู้หญิงเยอะแน่ <laughs> บางคนเคยมีประสบการณ์มาแล้วเป็นแฟนนี่เธอเยอะแน่เธอเขาเลยโอเค ขออยู่ตรงนี้นานๆนะก็จะมีค่ะแบบนี้แหละ <laughs> แล้ววิธีของเราเหรอคะวิธีของเราก็คือว่าก็ให้เขาจีบไปนานๆนั่นแหละค่ะ คุณต้องทำให้ เขารู้สึกให้ได้ว่าคุณก็เป็นเหมือนเดิม ทำให้เหมือนกับเราจีบกันในทุกๆวันนะคะคุณต้องทำแบบนั้นให้ได้แล้วเขาจะรู้สึกเลยว่า ถ้าเป็นแฟนกันแล้วคุณก็ยังเหมือนเดิมคุณก็ยัง หยอกล้อกับเขาเหมือนเดิมที่เล่นที่จริงกับเขาเหมือนเดิมเหมือนเพิ่งจีบกันใหม่ๆ <laughs> แบบนี้แหละผู้ชายจะชอบมากค่ะคุณพยายามทำให้ได้อะ การทำให้ได้คือการที่เราคิดว่าตอนที่เขาจีบมันเป็นยังไงเราไม่ค่อยตอบแล้วเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยทำแบบนั้นให้ได้แล้วมันจะอยู่ในพีเรียดนั้นนานๆผู้ชายจะรู้สึกว่าโอเคผู้หญิงคนนี้ดีแบบฉันรู้อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเหมือนจีบเป็นทุกวันตลอด ฉันต้องขอเป็นแฟนแหละไม่ได้แหละคราวนี้เขาจะเป็นคนเดินเกมต่อค่ะ ต่อไปข้อ3ก็คือ show your care นะคะ show your care ก็คือ แสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยใส่ใจเขานะ ถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่งมาจีบหรือว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันก็เถอะแต่มันผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่ครูทำครูลิสสรุปไว้ในเป็นอินโฟกราฟิกตอนนั้นน่ะผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆนะคะคือผู้หญิงที่รู้จัก ถามไถ่รู้จักทักเขาไป ว่า ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ วันนี้ กลับบ้านดีๆนะ ขับรถดีๆนะ อันนี้แหละค่ะ คือผู้หญิงที่ใส่ใจนะ บางทีเราไม่ต้องแสดงออก แต่เราใช้วิธีคำพูดหวานๆได้ค่ะ คำพูดที่ห่วงใยเขา อย่างสมมุติเราไปประชุมกัน เขากลับบ้านแล้วก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยขับรถดีๆนะ แล้วถ้าเกิดเขามาบอกเรานะ บอกว่าถึงบ้านแล้วครับ เราก็แบบว่า นอนหลับฝันดีนะ พักผ่อนอะไรแบบนี้นี่แหละค่ะ นี่คือผู้หญิงที่ใส่ใจนะ คือต้องแสดงเขาเห็นบ้าง ผู้หญิงบางคนไม่เลย ไม่แคร์ ไม่มีน้ำใจ ไม่มีถามไถ่ ไม่มีเลยค่ะ จีบฉันก่อนสิ จีบฉันใช่ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่ไม่รู้ก่อนใช่ แต่ ถ้าคุณไม่แสดงความใส่ใจเลยเนี่ย ผู้ชายก็จะรู้สึกว่า อ้าว แล้วต่อไปเป็นแฟน ก็คงจะหยิ่งแบบนี้เรื่อยๆใช่ไหม ก็คงจะไม่ใส่ใจเราเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ย ผู้ชาย คือเขาอยากจะบอกคุณว่า แสดงความใส่ใจเขาบ้างเหอะ เขาอยากได้ผู้หญิงดูแลบ้าง ไม่ใช่แบบมีแต่เขาที่คอยต้อง เขาเรียกว่า approach หรือว่าต้องคอยเสนอเข้าหาคุณก่อนอะไรเงี้ย ถ้าเขาดีกับเรา เราก็ดีกับเขาค่ะ เขาทำอะไรมาเราทำแบบนั้นตอบ เขาไม่ดีเราไม่ต้องดี โอเคไหม ผู้หญิงบางคนผู้ชายไม่ดีแต่ตัวเองดีแบบเยอะมากเลย เพื่ออยากให้เขาแบบเห็นใจเรา อยากให้เขารู้ว่าเรารักมากแค่ไหน เขาจะได้สงสารเรารู้บ้าง เห็นค่าเราบ้าง รู้บ้างว่าเราทุ่มเทขนาดไหน ไม่ค่ะ จิตวิทยาไม่แบบนั้น จิตวิทยาคือ mirror to mirror เขาเรียกว่ากฎของ mirror ก็คือเขาทำมาเท่าไหร่เราทำไปเท่านั้น เขาทำมากเราค่อยเพิ่มมาก โอเคไหม ต่อไปข้อ4ค่ะ secret นะคะ ความลับนี่เขาอยากจะบอกคุณเลยก็คือ wait for sex <laughs> ให้รอนะคะ รอ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้อง <laughs> รีบจะแบบเจอกัน รีบที่จะมาอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องค่ะ ผู้ชายดีๆเนี่ย ที่เขาอยากได้ผู้หญิงดีๆจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ผู้ชายที่มาเล่นๆนะคะครูฤทธิ์บอกเลย ผู้ชายดีๆเนี่ย เขาจะอยากจะบอกคุณว่า ให้คุณรอ รอนิดนึงนะ อยากรู้จักมากกว่านี้ อยากเรียนรู้นิสัยมากกว่านี้ แล้ว <laughs> เขาก็ชอบเหมือนกันแหละ ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่ว่า ผู้ชายดีๆ เขาก็คงจะไม่อยากที่จะให้เราแบบไม่ดีแบบไม่ดีก่อนใช่ไหมแบบมีมลทินก่อนเงี้ย ก็ไม่อยากใช่ไหม เอาให้เขาชัวร์ก่อน แล้วเรื่องอย่างนั้น โอเค เราอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ บางทีแล้วเขาอาจจะลองใจเรานะครูฤทธิ์บอกเลย ลองใจแบบว่าขอมาห้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงก็ ยังไม่ค่อยสนิทอ่ะรอให้สนิทก่อนได้ไหม นะนับไปเลยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย เขาเรียกว่าไงอ่ะขอเป็นแฟนแล้วโอเคได้ขอเป็นแฟนแบบรู้ใจกันแล้วแต่ ไม่ต่ำกว่าปีนึงนะหรือ6เดือนก็ได้ค่ะอ่ะ ไม่น้อยกว่า6เดือนเลยครูฤทธิ์บอกเลยถ้าเร็วกว่านั้นคืออย่าเร็วกว่านั้นมันเร็วไปค่ะมันยังไม่ซึมลึกเลยอ่ะโอเคไหม นั่นแหละเราก็ดูเขาแล้วก็ <laughs> เขาจะลองใจเราแล้วก็ ยังไม่สนิทอ่ะสนิทก่อนนะแล้วเขาจะยิ่งทำตัวสนิทกับเรามากขึ้นเลยค่ะ <laughs> เพราะเขาอยากจะที่จะแบบมา แบบ ลูบไล้เราอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบว่า เรียนรู้ในมุมนี้บ้างอันนี้แหละ <laughs> สนิทก่อนสิ <laughs> นี่แหละเราต้องแบบทำให้เขาแบบ คือท้าทายเขานิดนึงค่ะโอเคไหมท้าทายเขานิดนึงว่าเป็นแฟนก่อนสิ พูดเล่นๆแต่ท้าทายผู้ชายชอบบอกเลย <laughs> ต่อไปข้อ5ค่ะ ข้อ5ก็คือว่า a woman can trust เขาความลับเลยคือ เขาอยากจะ ต้องการนะคะผู้หญิงที่เชื่อใจได้ค่ะอันเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือเป็นภรรยาแล้วผู้ชายต้องการสิ่งนี้มากๆนะแล้วก็ การที่จะทำให้เขารู้ได้ไงว่าเราเชื่อได้เนี่ย บางทีเนี่ย เราจะต้องแสดงเขาเห็นนิดนึงว่า คือเรื่องแบบนี้มันต้องเรียนรู้กันมันต้องรู้นิดนึงนะอย่างเช่น ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาหึงเราหรือว่าเขา เห็นว่าเราหายไปนานสมมุตินะแล้วเราไปเที่ยวกับ ไปกับเพื่อนหลายคนอะไรเงี้ยแต่มีผู้ชายอะไรเงี้ย เรารู้แล้วว่าเขาจะไม่สบายใจเราจะต้องส่งรูปไปให้เขาหรือบอกเขานิดนึงว่ามากับเพื่อนนะเพื่อนผู้หญิงนะ ก็มีแก๊งผู้ชายแต่ฉันอยู่กับผู้หญิงนะอะไรแบบนี้ค่ะคือมันทำให้เขาสบายใจไว้ใจได้แต่ครูฤทธิ์บอกไว้เลยว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความซื่อสัตย์อยู่แล้ว ใครก็ไม่สามารถมาทำให้คุณเนี่ยหรือว่ามาใส่ร้ายคุณหรือว่ามาคิดว่าคุณไม่ซื่อสัตย์ไม่ได้ค่ะมันไม่มีหลักฐานเพราะเราไม่ได้ทำโอเคไหมเราไม่ได้ทำถ้าเราไม่ได้ทำ เขามั่นใจได้เลยแล้วกิริยา ของเราอ่ะมันจะมีการหลบซ่อนไม่มีการซ่อนเร้นไม่มีเรื่องลึกลับในเรื่อง การแอบไปเที่ยวการแอบไปกับผู้ชายเราจะไม่มีแบบนั้นเลยค่ะ ถ้าเราเป็นคนซื่อสัตย์อย่างบางผู้ชายบางคนลองใจเรา แอบมาหาที่ห้อง โดยที่ไม่บอกเราเขาอยากจะรู้ว่าเราแบบซื่อสัตย์ไหมเชื่อใจได้ไหมไปแอบคบคนอื่นอีกโลกหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราเป็นคนซื่อสัตย์ยังไงก็ไม่มีค่ะ อันนี้เดี๋ยวเขาอาจจะลองใจเราหลายวิธี เขาก็จะรู้เองถ้าเราไม่มีไม่ต้องห่วงเลย แล้วเขาก็จะไว้ใจได้ แล้วเขาก็จะคิดต่อไปเรื่อยๆว่าเขาจะทำอะไรต่อดี เขาจะวางแผนอนาคตอะไรกับเราดี นี่แหละค่ะ นี่คือความลับที่เขาอยากจะบอกคุณ แต่จริงๆผู้ชายทุกคนต้องการหมดแหละ ผู้หญิงต้องรู้ เอาเป็นว่าบางทีมันเป็นเรื่อง general มาก ไม่ใช่ความลับเท่าไหร่ แต่ผู้หญิงบางคนไม่รู้ ซึ่งเราต้องรู้และทำให้เห็นด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายก็คือว่า happiness and life satisfaction นะคะ ก็คือว่ามีความสุขแล้วก็พอใจกับชีวิต ผู้ชายชอบผู้หญิงแบบนี้มากค่ะ เป็นความลับที่เขาอยากจะบอกคุณว่า เป็นผู้หญิงที่มีความสุขกับชีวิตนะ ถ้าคุณมีความสุข ผมก็มีความสุขด้วย เวลาที่คุณมีความสุข ผมอยู่ด้วย แล้วผมมีความสุข อันนี้คือความลับเลย คือผู้หญิงที่มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง มีความสุขในทุกเรื่อง พาไปทานข้าวก็มีความสุข พาไปเที่ยวเล่นก็มีความสุข หรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีก็รู้สึกว่ามันแย่ๆนิดหน่อย แต่ก็เทิร์นเป็นความสุข ช่างมันเถอะเนาะ เดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่า ช่างมันเนาะ อันนี้มันก็โอเค ต้องยอมรับแหละพี่ๆเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำนู่นทำนี่กันไหมเราไปทำบุญไหมจะได้สบายใจเอาไหมเอาไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ เราต้องเป็นผู้หญิงที่มีความสุข เพราะว่าเวลาเรามีความสุข ผู้ชายหรือคนรอบข้างของเราจะมีความสุขด้วย นี่คือจิตวิทยาแล้วเป็นความลับมากๆเลย ผู้หญิงบางคนนะ มีแต่เรื่องอมทุกข์ มีแต่เรื่อง โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ยงานก็เยอะ งานก็ทำไม่ทัน กลับมาบ่นกับผู้ชาย งานเยอะมากเลยเนี่ย โอ๊ย ไม่รู้หัวหน้านะมันใช้อะไรหนูนักหนานะ งานหนูเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยแล้วก็บ่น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 คนนั้นก็ทำได้ คนนี้ก็ทำได้ แต่ไม่รู้ใช้หนูทำไม หนูเหนื่อยมากเลย หนูแบบเบื่อมากเลย หนูเบื่องาน หนูอยากจะออกมากเลย แต่ก็ไม่ออก <laughs> มีนะ คนแบบบ่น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 แต่ไม่ออกค่ะ <laughs> ถ้าคุณไม่ชอบที่ไหนนะ คุณไม่ต้องบ่นเยอะบ่นนิดนึงงานเยอะอะงานเยอะนิดนึง แล้วก็พอ แล้วก็ออกเลย ไม่พอใจออกเลยนะ โอเคไหม แบบไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องทำให้มันยุ่งยาก แต่คนที่บ่นคือคนที่ไม่ออก ครูฤทธิ์บอกเลย <laughs> แต่คนที่ออกคือคนที่ไม่ค่อยบ่นนะ เพราะว่าไม่รู้จะบ่นไปทำไมให้มันเสียพลังงานอะเพราะว่าฉันไม่โอเคกับที่นี่คือไม่โอเค แล้วเดี๋ยวฉันไปหาที่ใหม่ที่มันโอเค เราอยู่ตรงไหนสบายใจเราก็อยู่ตรงนั้น ตรงไหนที่ไม่สบายใจเราก็ไม่ต้องอยู่ โอเคไหม <laughs> ชีวิตมันง่ายแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> แล้วก็ and life satisfaction นะคะ คือว่า พอใจกับชีวิตของคุณ คนที่พอใจกับชีวิต เพียงพอกับชีวิต เอ้ยมีเงินเท่านี้ก็พอใจแล้ว แล้วเดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่เพื่อให้มีเงินใช้ในอนาคต มีเงินใช้วันนี้กับมีเงินใช้ในอนาคต รู้จักออมเงิน แค่นี้ฉันก็พอใจแล้ว ไม่ต้องมีรถหรูแลมโบกินี่ ไม่ต้องมีเบนซ์แบบ แพงๆ ขับแค่รถโตโยต้าฮอนด้าฉันก็สบายใจแล้วนะ หรือบางคนแค่นี้ชีวิตฉันก็พอใจแล้ว ฉันไม่ต้องการนี้ฉันไม่ต้องการกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรมากมาย มีใบเดียวใช้ได้บ่อยๆ ใช้ได้จนคุ้มค่า หนูก็พอใจแล้ว นี่แหละค่ะ คือผู้หญิงที่ผู้ชายเนี่ยอยากที่จะได้มาในชีวิตมากนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า ผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอสักทีเนี่ย เขาทำให้คุณเท่าไหร่คุณก็ไม่พอใจ โอเคไหม คนที่ไม่เคยพอใจในอะไรสักอย่างนะคะ คือคนที่ ไม่ คือเขาจะต้องการไปเรื่อยๆอ่ะ อันนั้นก็ไม่พอใจ นี่ก็ไม่พอใจ มันไม่มีวันพอใจสักทีหรอกค่ะ ต่อให้ผู้ชายรวย เขาก็อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้อะไรอีกเยอะแยะ ผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายอยู่ด้วยแล้วกังวลนะ กังวลว่า เมื่อไหร่คุณ ผมหาให้เยอะแล้ว แล้วเมื่อไหร่คุณถึงจะพอใจสักที ผู้ชายคนรวยไม่เลือกผู้หญิงแบบนี้นะ คนรวยเลือกผู้หญิงประหยัด <laughs> คนรวยเลือกผู้หญิงประหยัดค่ะ เลือกผู้หญิงที่เห็นคุณค่า ในของทุกอย่าง ไม่สุรุ่ยสุร่าย ใช้ของแบรนด์เนมไม่ผิดนะ ถ้าของที่คุณซื้อแล้วคุ้มค่าที่จะใช้ค่ะ ครูฤทธิ์บอกเลยนะ แล้วก็ ผู้ชายเนี่ยเขาจะมันเป็นความลับที่เขาอยากจะบอกว่า ถ้าคุณพอใจทุกอย่าง คุณขอบคุณทุกอย่าง คุณ เห็นทุกอย่างมีค่าหมด คุ้มค่าที่คุณได้มีเขา มีมัน มีสิ่งนั้น มีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวคุณมากค่ะ แล้วเขา นี่คือผู้หญิงที่เขาอยากจะอยู่ด้วยนะ ผู้หญิงที่เป็นความลับ ที่ผู้ชายเนี่ย เขาต้องการผู้หญิงแบบนี้จริงๆค่ะ นี่คือแบบว่าเป็นจิตวิทยาของ เป็นเรื่องโลกภายในของผู้หญิงอ่ะ เขาต้องเรียนรู้ก่อนเขาถึงจะรู้ว่าคุณเป็นแบบนั้นไหม วิธีมันง่ายมากเลยการที่จะเรียนรู้ว่าคุณเป็นคนข้อสุดท้ายเนี่ย ก็คือเวลาคุยกับคุณเนี่ย คุณขอเขาซื้อนู่นซื้อนี่ไหม คุณไปกินแพงติดหรูไหม คุณมีความสุขในชีวิตไหม คุณอยู่ด้วยแล้วหัวเราะชอบใจ แฮปปี้ ขอบคุณที่เขาพาไปเลี้ยง ขอบคุณที่พาไปเที่ยว มีไหม เห็นไหมคะ ผู้ชายก็จะดูง่ายๆ ดูแบบนี้แหละ นี่นะ ก็คือ 6 ข้อนะคะ ที่ครูลีอยากจะให้ไว้นะคะ สำหรับ ปีใหม่ไทย <laughs> สงกรานต์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กลับบ้านไปรดน้ำดำหัวพ่อแม่นะคะ แล้วก็ไหว้ท่านขอพรท่าน พรจากพ่อแม่เป็นพรที่วิเศษที่สุด โอเคไหม <laughs> โอเค ปีใหม่นี้นะคะครูลีขอให้ทุกคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ จิตใจแจ่มใสร่าเริงนะคะ แล้วก็สมหวังทุกประการ สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา <laughs> โอเค วันนี้ครูลีต้องไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนจิตใจเบิกบาน แจ่มใสกันทั่วหน้าค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน